ครับมาต่อกันเด่นบนระยะสั้นสูตรสองนะครับเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้ในสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็ใช้รางวัลเลขท้าย สองตัวครับบวกกัน บวกผลบวกได้เท่าไหร่นับต่อเลยครับง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรซับซ้อนนะครับคิดแบบง่ายๆเอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทาง เรามาดูกัน เหมือนเดิมครับตั้งแต่วันที่สามสิบเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ ศูนย์สอง เลขท้ายสองตัวนะครับศูนย์ สอง ศูนย์บวกสอง เท่ากับสองนับต่อไปเลยครับสาม สี่ สอง สาม สี่นะครับ เลขที่ออกมาคือสาม เจ็ด หนึ่งจะได้เด่นอีกแล้วครับ เด่นครับเลขสาม งวดถัดมาครับงวดของวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีห้าเก้านะครับ เลขท้ายสองตัวออกห้าศูนย์ ห้ามาบวกกับศูนย์เลยครับ ห้าแล้วก็หกแล้วก็เจ็ด เลขที่ออกมาแปดศูนย์ศูนย์ไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่เข้านะครับ มันเป็นเด่นบนระยะสั้นนะครับโอกาสที่เขาจะเข้าแล้วก็ไม่เข้ามันก็มีสูงนะครับแต่ที่ทำให้ดูก็คือเขาเริ่มจะเข้ามาติดต่อแล้วครับ เริ่มจะมาเรื่อยๆแล้วครับไม่รู้ว่าจะไปหยุดในงวดไหนนะครับ ต่อมาแล้วครับวันที่หนึ่งเดือนสองปีห้าเก้า เลขที่ออกศูนย์ เก้า เอาศูนย์มาบวกกับเก้าครับเท่ากับเก้า นับเพิ่มไปเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดก็คือเก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่ง เลขที่ออกสาม หก สี่ ผิดครับ สองงวดแล้วครับผิดสองงวด แรกๆมันเป็นสูตรทดลองของผมนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆพอทำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเข้าเริ่มเข้า ก็เลยจะกลายเป็นว่าเออสูตรนี้ก็จะเรียกว่าสูตรเด่นระยะสั้นนะครับเพราะว่ามันเริ่มเข้ามาแล้วก็ไม่เข้าแล้วก็เข้ามาต่อเรื่อยๆนะครับ หยุดบ้างบางงวดนะครับหยุดบ้างบางงวด แล้วจนงวดสุดท้ายแปดหนึ่งหกเขาก็เข้ามานะครับ มาต่อกันเลยครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองปีห้าเก้านะครับ เลขที่ออกเก้า แปด เราเก้ามาบวกแปดแล้วครับคิดกันแบบง่ายๆเก้าบวกแปด เท่ากับสิบเจ็ดก็คือเจ็ด นับต่อแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ผลออกนะครับหก แปด หก เข้าแปดนะครับ เข้าแปด ต่อเลยครับวันที่หนึ่งเดือนสามปีห้าเก้านะครับ เลขที่ออกศูนย์ หก เอาศูนย์มาบวกหกครับ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก นับต่อแล้วครับเจ็ดแล้วก็แปด จะได้เด่นบนคือหก เจ็ด แปด เลขที่ออกคือเก้า หนึ่ง แปด แปดมาครับ พองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามปีห้าเก้านะครับ สองตัวออกสาม สอง เอาสามบวกสองเท่ากับห้า นับต่อไปคือหกแล้วก็เจ็ด เด่นบนคือห้า หก เจ็ด เลขที่ออกเจ็ด สอง ศูนย์ เห็นไหมครับ ต่อเลยครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับออกเก้า สอง เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง นับต่อแล้วครับสอง สามเด่นก็คือหนึ่ง สอง สาม เลขที่ออกมาคือหก ศูนย์ เก้า ผิดนะครับ ผิด เขาก็มาบ้างไม่มาบ้างแหละครับงวดสูตรตัวนี้ แต่ยังไงก็เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าเลขตัวไหนที่สูตรหนึ่งสูตรสองมันมาชนกันแล้ว แล้วก็ยังมีสูตรสามถ้ามันมาชนกันเนี่ยเราก็จับเป็นตัว วิ่งบนได้นะครับวิ่งบน บางครั้งก็มีแค่ตัวเดียวนะครับหรือยังไง เราเอาสูตรสามสูตร เขาเรียกว่าสูตรสามสูตรเขียนสามแถวนะครับ แล้วก็มันมาโยงกันว่าแถวที่หนึ่งออกอะไรแถวที่สองออกอะไรแถวที่สามออกอะไร แต่มันไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับเพื่อนๆว่า แถวที่หนึ่งจะเป็นเลขหลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับมันไม่สามารถระบุตำแหน่งได้แบบนั้นนะครับ ก็คือมันเป็นแค่สูตรเด่นบนสามตัวนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือสามตัวมาหนึ่งตัว มาต่อกันเลยครับ <coughs> วันที่สิบหกเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับแปด เจ็ด สองตัวล่างออกแปด เจ็ด เราเอาแปดมาบวกกับเจ็ด แปดบวกเจ็ดเท่ากับ สิบห้าก็คือห้านะครับนับเพิ่มไปก็คือหกแล้วก็เจ็ด เลขที่ออกนะครับสี่ ห้า เก้าเลขห้ามานะครับ เลขห้ามา มาต่อเลยครับวันที่สอง เดือนห้านะครับสองเดือนห้าปีห้าเก้า เลขที่ออกศูนย์ สอง เราเอาศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองนับต่อไปก็คือสามแล้วก็สี่ เลขที่ออกนะครับเจ็ด สาม เจ็ด มันดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆมันดูง่ายๆก็คือ มันเป็นแค่ วิธีการคำนวณเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับคิดกันแบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือเพื่อนๆเอาไปนั่งเขียนเองก็ได้นะครับแล้วลองดูไล่มาดูว่า งวดนี้ออกอะไรงวดนี้ออกอะไรงวดนี้ออกอะไรแล้วก็เอามาดูกันว่า เออมันออกสักสองงวดสามงวดสี่งวดหรือเปล่าถ้ามันออกมาเรื่อยๆ เราเอาไปทำเป็นสูตรเด่นของตัวเองก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเอาเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวเหมือนที่ผมทำให้เพื่อนๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอารางวัลเลขอืมเขาเรียกอะไรนะหลักหลักไหนก็ได้นะครับที่ออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมา เอาไปนั่งคำนวณดูนะครับ เอาไปใช้เป็นสูตรของตัวเองไปดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้มีความมั่นใจสำหรับสูตรของตัวเองว่าจะมีเลขเด่น เด่นบนอะไรบ้างหรือจะมีเลขวิ่งของเพื่อนๆอาจจะไปบวก แทนค่าบวกด้วยเลขคงที่อะไรสักอย่าง แล้วออกมาแล้วมันตรงกันสักงวดสองงวดสามงวดอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เขาเรียกเขาเรียกว่ากลายเป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับจะกลายเป็นเลขที่ว่าเพื่อนๆมั่นใจในตัวนั้น มาต่อกันครับวันที่สิบหกเดือนห้าปีห้าเก้านะครับ เก้า แปด เอาเก้าบวกแปด เท่ากับสิบเจ็ดนับต่อไปแล้วครับ เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้า เลขที่ออกแปด สอง ห้า นะครับแปดมา มาในหลักร้อย ส่วนงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกงวดที่ งวดก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งเดือนหก เลขที่ออกคือหนึ่ง สี่ เอาหนึ่ง บวกกับสี่เท่ากับห้า ห้าแล้วก็นับต่อไปคือหก เจ็ด ของงวดงวดถัดไปนะครับออกแปด หนึ่ง หก หกมาครับ หกมา งวดของวันที่สิบหกเดือนหกปีห้าเก้านะครับ สองตัวล่างออก เจ็ด เก้า นะครับ เจ็ด เก้า เราใช้เจ็ดไปบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าก็เท่ากับสิบหก นับต่อไปแล้วครับหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะครับ เด่นบน หก เจ็ด แปดในงวดต่อไปนะครับนี่คือสูตรที่สองนะครับ ย้อนกลับไปดูสูตรที่หนึ่งครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขเขาไม่ชนกันเลยนะครับเลขเขาไม่ชนกัน แสดงว่าแถวแรกเราเขียนได้เลยครับว่าเก้า ศูนย์ หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หก เจ็ด แปดนะครับเป็นแถวที่สอง ลองทำดูนะครับง่ายๆครับ สองตัวท้าย มาบวกกันแล้วนับเพิ่มแต้มไปอีกสองแต้มนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ คือวิธีการคำนวณเลขพวกนี้ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากหรอกครับคิดกันแบบง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเป็นเลขที่ซับซ้อนกันเป็นสูตรที่ซับซ้อนเนี่ยมันจะ มันจะลึกซึ้งกว่านี้นะครับ แล้วก็โอกาสที่เขาจะมาในตำแหน่งที่ระบุไว้ให้ มีสูงครับมีสูง แต่เลขพวกนี้ก็จะเป็นเลขที่คาดคะเนกันเฉยๆ เดี๋ยวก็จะมาต่อกันได้ในในคลิป เด่นบนสูตรที่สามนะครับ แต่อีกอย่างนะครับเพื่อนๆสูตรไขว้ที่ผมเคยลงเอาไว้ แล้วก็สูตรลบด้วยสิบสอง ของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้านะครับ เข้ามาก็คือ เด่นในเลขรู้สึกว่าจะเป็นเลขเลขหกหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ ก็หนึ่งหก สองตัว สองตัวบนออกหนึ่งหก ซึ่งสูตรสูตรใหม่ที่คำนวณได้มันก็ได้หนึ่งหกนะครับ สองตัวบนหนึ่งหกแต่หลักร้อยที่ผมให้ไปงวดที่ผ่านมามัน มันพลาดนะครับมันพลาด ไม่ได้เอาไปชนกับของอาจารย์นะครับถ้าชนกับของอาจารย์หลักร้อยของอาจารย์ก็คือ ชนกันที่เลขแปดนะครับมันก็จะได้เลขตรงๆกันเลยครับอ่าแปดหนึ่งหก แต่ก็ยังดีนะครับที่ถูกหนึ่งหก อย่าลืมนะครับเอามาคำนวณกันดู เด่นบนใช้หลักหน่วย และหลักสิบของรางวัลเลขท้ายนะครับ สองตัวล่างนะครับมาบวกกันและนับเพิ่มแต้มนะครับจะได้เป็นเด่นบน งวดต่อไปนะครับ ย้ำอีกทีนะครับงวดที่ผ่านมาออกเจ็ดเก้า ใช้เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกนับเพิ่มไปก็คือเจ็ดแล้วก็แปดจะได้เด่นบนงวดต่อไปคือหกเจ็ดแปด เดี๋ยวก็ต่อกันเด่นบนระยะสั้นสูตรที่สามนะครับสำหรับสูตรนี้ขอบคุณครับ